สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงดีณภัคนะคะณภัคจะเป็นมือใหม่นะคะ บางทีอาจจะ พูดไม่ถนัดนะคะ อาจจะติดติดขัดขัดบ้างนะคะณภัคจะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดอยู่หน้ากล้องสักเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบอกไว้เลยค่ะว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้ณภัคจะมาทำนายชื่อกชกรนะคะกชกรนี้แปลว่าการกระพุ่มมือนะคะกชกร รวมค่าเลขศาสตร์ได้เลข8นะคะ คนที่รวมกันได้เลข8เป็น สรุปได้ว่าเป็นนักเลงตัวจริงนะคะ นักเลงตัวจริงที่ มีราหูเป็น ธาตุเจ้าเรือนนะคะ จะแสดงถึงความมืดมัวนะคะ แสดงถึงการหลงผิดนะคะ การมัวเมาในเรื่องของอบายมุขทุกประเภทนะคะ แล้วก็ชอบเล่นการพนันนะคะ ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ชอบดื่มสุรา แล้วก็สนใจเรื่องโหราศาสตร์นะคะ เชื่อไสยศาสตร์ไม่กลัวและไม่อายใครนะคะ ส่วน ตัวเองจะ บางครั้งจะหลงลืม ชอบเรื่องไหนก็จะลืมไปเลยนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างจะมีเล่ห์เหลี่ยมด้วยนะคะ แล้วก็ราหูนี่จะหมายถึงความชั่วร้ายนะคะ หมายถึงนักเลงหรือผู้มีอิทธิพลนะคะ เลข8เนี่ยที่เป็นเลขศาสตร์เนี่ยนะคะ เป็นเลขที่ เป็นภาพรวมของชีวิต ด้านนอกที่คน ภายนอกจะมองเรานะคะ ภาพนี้คือภาพที่คนภายนอกจะมองเราเข้ามาว่าเป็นตัวเราจะเป็นแบบไหนนะคะ จะมีตัวเรานะคะ เป็นเลข8ควบคุมอยู่จะมีความกดดันนะคะ จะถูกคุกคามได้ง่ายนะคะ จิตใจก็จะหงุดหงิดแล้วก็โมโหได้ง่ายนะคะ ทำสิ่งใดก็จะไม่ค่อยระมัดระวังนะคะ ไม่ค่อยสำรวมกิริยาวาจานะคะ มีเรื่องให้หม่นหมองใจอยู่บ่อยครั้งนะคะ จิตใจจะอ้างว้างโดดเดี่ยว แล้วก็ขาดความ อบอุ่นเจ็บป่วยบ่อยนะคะ มีความฝันและทะเยอทะยาน ฉลาดเกมโกงนะคะ เลข8เป็นเลขของดาวอังคารนะคะ ทำให้มีโทสะรุนแรงนะคะ ชอบเอาชนะและไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆนะคะ รักหรือเกลียดรุนแรง ใครที่ได้เลข8นี่ถือเป็นเลขเสียนะคะ ถ้า เป็นเลขที่เสียบางครั้งถ้ารวมกับนามสกุลแล้วออกมาดี ก็จะรวมเป็นเลขศาสตร์ที่ดีได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครได้ ชื่อที่ได้ เลขศาสตร์ที่ได้เลข8ถ้าเปลี่ยนชื่อได้ก็ให้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเป็นเลขของเป็นเลขเสียนะคะ เพราะว่าจะมีเลขเสียเลขดีและก็เลขดีมาก เลขอันตราย ส่วนชื่อของเลข8นี่เป็นเลขที่เสียนะคะ อาชีพที่ส่งเสริมนะคะ อาชีพทหาร อาชีพตำรวจ นักการเมืองนะคะ นักการพนัน นักเลง นักทวงหนี้ หมอดู จอมขมังเวท สถานบันเทิง เริงรม เอเย่นสุรานะคะ โรคที่ คนเลข8ต้องระมัดระวังนะคะ คือโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพที่จะเป็นหมันได้นะคะ และก็จะเป็นหนอง เกี่ยวกับผุพอง และก็มีพิษสุราเรื้อรัง จะต้องระมัดระวังให้มากนะคะ ส่วนมาดูเรื่องความรักกันบ้างค่ะ คนเลข8ความรักจะเป็นคนรักง่ายค่ะ เลิกง่ายนะคะ แล้วก็ถ้าหลงรักใครก็จะหลงรักหัวปักหัวปั๊มนะคะ แต่ไม่นานนะคะ ก็จะเปลี่ยนใจไปรักคนอื่นได้อีกนะคะ เพราะว่าเลข8เป็นเลขของราหูนะคะ คำทำนายของเลขศาสตร์ของเลข8ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของอายตนะ6และก็พลังเงากันต่อนะคะ เรามาต่อกันกับ เลข อายตนะ6นะคะ ของกชกรนะคะ อายตนะ6เราจะคิดได้ตามนี้นะคะ เราจะคิดได้รวมกันเป็นเลข50นะคะ50นี้ จะได้เท่ากับเลข5นะคะ อายตนะ6เลข5นี่หมายถึงว่า มีจิตใจเหมือนยักษ์นะคะ แต่ว่าเราจะไม่นิยมใช้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะ ทำนายความละเอียดของชีวิตได้ไม่มากพอนะคะ เราถึงจะมาใช้พลังเงาของเลข50กันนะคะ วันนี้จะทำนายพลังเงาของเลข50ของชื่อกชกรนะคะ50นี้ก็จะ เป็นคนขยันนะคะ จิตใจนี้เป็นคนขยันแล้วก็พัวพัน หนักแน่นในธรรมะนะคะ เชื่อธรรมะค่ะ มีความกระตือรือร้นมากนะคะ แล้วก็ฉลาดมากนะคะ เป็นคนสุขุม แล้วก็มีความสำเร็จดีนะคะ ตัวเอง จะเป็นคนที่มีความสำเร็จมีเชื่อของศาสนา สุดท้ายในชีวิตนะคะจะ ปลีกวิเวกนะคะจะเป็นคนที่ใจบุญโอบอ้อมอารีนะคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ เป็นนักนิยมประชาธิปไตยนะคะแล้วก็รักสงบแล้วก็เก็บความทุกข์ได้ดีนะคะจะไม่ค่อยเล่าความทุกข์ของเราให้เพื่อนฟังนะคะเลข8แต่ว่าตัวเองจะชอบปลอบคนอื่นมากกว่านะคะเป็นคนที่มีความกตัญญูสูงนะคะ โกรธใครไม่นานนะคะแล้วก็จะคืนดีเป็นคนที่รู้จักให้อภัยคนอื่นนะคะ ทำสิ่งใดก็จะคิดก่อนอยู่เสมอนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่น ทำในสิ่งที่ เหนือธรรมชาตินะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ดีค่ะคิดแปลกแหวกแนวแล้วก็ชอบศึกษาค้นคว้านะคะ แล้วก็จะเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ลึกซึ้งนะคะชอบเดินทางค่ะ มักเกี่ยวข้องกับความตายแล้วก็วิญญาณนะคะมีการสัมผัสสิ่งเร้นลับได้ดีนะคะ เพราะไปไหนก็เดินทางจะปลอดภัยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสจะคุ้มครอง แล้วก็จะจากอันตรายได้ดี พลังเงาได้เลข50ถือเป็นเลขดีมากนะคะ ส่วน แต่ พลังเงา หมายถึงจิตใจของตัวเรานะคะตัวเราจะรู้สึก มีความสุขดีเพราะได้เลข50นะคะ แต่ภายนอกเราเป็นคน เลข8นะคะเลข8เป็นดาวของมฤตยู คนภายนอกจะมองเราเป็นเหมือนเลข8ที่ได้ทำนายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะส่วนเลข50นี้เป็นความรู้สึกของเราเองนะคะที่เรารู้สึกกับชื่อของเรา จะถ้าดูไปตามนี้แล้วเลข50กชกรก็มีความสุขดีนะคะในชีวิตของตัวเอง แต่ ทั้งนี้และทั้งนั้นเราต้อง เช็คนามสกุลด้วยนะคะชื่อแล้วก็นามสกุล เราก็จะต้องเช็คเลขศาสตร์แล้วก็อายตนะ6และก็พลังเงารวมกันถึงถ้าชื่อนามสกุลดีแล้วพลังเงาดีแล้วรวมกัน ก็เป็นเลขที่ดีถือเป็นเลขชื่อที่ดีนะคะ ส่วน ดาวที่ส่งผลกับชื่อนะคะ เราเชื่อกันว่า จากที่ศึกษามานะคะ ฤกษ์เกิดนะคะจะมีผลกับชีวิต 25% นะคะ การกระทำนะคะจะส่งผลกับชีวิตเรา 40% ค่ะ แล้วก็ ความคิด กรรม ก็จะส่งผลประมาณ 25% นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นของในเรื่องของชื่อนะคะถ้าชื่อดีก็จะช่วยส่งเสริมให้กรรม หรือว่าสิ่งที่เราทำมาในอดีตที่เราไม่รู้นะคะ อาจจะช่วยให้ดีขึ้นมาได้นะคะ ชื่อที่ดีก็จะทำให้เรามีกำลังใจที่ดีในการใช้ชีวิตนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างในชีวิตให้ได้นะคะ ถ้าต้องการให้ณภัคช่วยเช็คชื่อนะคะ ให้เพื่อนๆเขียนไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอจบคลิปทำนายชื่อกชกรเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่วยติดตามให้ณภัคด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาทำชื่ออื่นๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ